ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดไส้กรอกอีสานเป็น เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้องพี่น้องก็สิได้เฮ็ดเป็นค่ะ ค่ะมื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาเฮ็ดน้ำพริกอ่องคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้วันพระเนาะยายจิ๋มก็สิเฮ็ดไปทำบุญนำค่ะ ก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำค่ะ ว่ายายจิ๋มเฮ็ดใส่หยังไปแน่เนาะก่อนอื่นเฮาก็สิมาแกะกระเทียม หอมแดงซะก่อนค่ะ แกะแล้วล้างแล้วค่ะ เฮาก็สิมาตำค่ะตำหอมตำกระเทียมซะก่อนค่ะแล้วเฮาก็สิใส่ อ่ามื้อนี้ยายจิ๋มสิใส่อ่าพริกแห้งยายจิ๋มแช่น้ำไว้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงกะปิค่ะ มะเขือเทศลูกเล็กๆค่ะ ใส่มะเขือเทศลูกน้อยค่ะ อันนี้คือปลูกเองเด้อค่ะ จากนั้นแล้วเราก็สิมาตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อเราสิเอาอ่าพริกที่เราตำเมื่อกี้นี่ค่ะ ไปลงไปผัดเนาะค่ะพี่น้องคะ ลงไปผัดก่อนแล้วก็ผัดให้หอมแล้วเราจั่งสิมาใส่หมูสับลงไปผัดใส่กันคือเก่าค่ะ หอมแล้วค่ะ เราก็สิมาใส่หมูสับลงไปหรือว่าเป็นหมูบดนี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มใส่ครึ่งกิโลค่ะ หมูบดครึ่งกิโลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดหลายเราสิเอาไปทำบุญค่ะ อ่าหมูบดก็เริ่มสุกแล้วค่ะ เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันหยอดน้ำค่ะ จนกว่าอ่ามะเขือเทศจะละลายหมดค่ะ มะเขือเทศละลายแล้วค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็สิมาปรุงกันค่ะ เครื่องปรุงว่ามีอะไรบ้าง ยายจิ๋มขึ้นหน้าจอไว้ให้แล้วเด้อค่ะ อ่ามาเตรียมมะเขือกินกับเนาะค่ะ มะเขือมื้อนี้จิ๋มก็อ่า แช่น้ำเกลือค่ะ อันนี้คือน้ำเกลือหั่นมะเขือลงไปค่ะ เพื่อว่าบ่ให้มะเขือดำเนาะ น้ำพริกอ่องเราก็ตักใส่ หม้อแล้วเรียบร้อยค่ะ ตามด้วยผักชีโรยหน้าไปหน่อยค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็สิมาใส่ผักกันค่ะ ค่ะเรียบร้อยใส่ผักเนาะ นะคะ มีแต่ผักสดค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ